ข่าวดีแชร์ได้
ดร.วีรณัฐ โรจนประภานะครับก็เป็นนักวิจัยแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งมรณานุสติคาเฟ่แห่งนี้ครับแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของปัญหาของ National Agenda ซึ่งตอนนั้นจะมีอยู่3ประเด็นก็คือคุณแม่วัยใสแล้วก็สถิติอาชญากรรมแล้วก็ปัญหาคอร์รัปชันมีความสนใจว่าเราจะมีเครื่องมือหรือแนวคิดทางด้านพระพุทธศาสนานำมาใช้แก้ปัญหาวาระแห่งชาติทั้ง3วาระนั้นไหมก็มีการไปศึกษาวรรณกรรมก็เจอว่าแต่ก่อนเนี่ยวิถีชีวิตคนไทยเราจะใช้เรื่องของความเชื่อความศรัทธาในนรกสวรรค์คนไม่กล้าทำความชั่วกันเพราะกลัวว่าตายไปแล้วตกนรกแต่หลังจากทุนนิยมมันเข้ามาเนี่ยคนก็เลยกลัวจนมากกว่ากลัวตกนรกงานวิจัยนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจะมีความเชื่อที่มีอยู่ในสังคมไทยเราเนี่ยนำกลับมาใช้ให้กับกลุ่มเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานนะเรื่องการระลึกถึงความตายเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันทำให้คนละจากความโลภละจากความโกรธแล้วก็เร่งทำความดีแต่ปัญหาที่ยากก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะ implement ลงไปให้กับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยได้เข้ามาใช้ก็พบว่าประเทศไทย 4.0 เนี่ยก็คือเป็นสังคมเชิงสัญลักษณ์ก็ใช้วิถีการเข้าคาเฟ่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ดังนั้นการนำเสนอมรณานุสติซึ่งความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยในลักษณะของการ immersive ได้ไปทดลองประสบการณ์ใกล้เคียงความจริงเราก็เลยเอาแนวคิดมรณานุสติเนี่ยมา integrate กับคาเฟ่ก็เลยเกิดเป็นมรณานุสติคาเฟ่แห่งนี้ขึ้นมา